สวัสดีค่ะทุกท่าน แม่หมอดวงดีพาโชคขอนำคำทำนายแบบชี้ชัดสำหรับลัคนาราศีมิถุนในเดือนกุมภาพันธ์ 2568 มาฝากค่ะมาดูกันว่าดวงในเรื่องการงานการเงินความรัก และโชคลาภจะเป็นอย่างไรบ้างในเดือนนี้ การงาน เดือนนี้ชาวลัคนาราศีมิถุนมีเกณฑ์เด่นเรื่องการเจรจา และการสื่อสารงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ หรือการวางแผนจะได้รับการสนับสนุนที่ดีจากผู้ใหญ่หรือหัวหน้างาน ชี้ชัด มีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่งหรือได้รับโปรเจกต์สำคัญที่ส่งเสริมความก้าวหน้า ระวังความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆในการสื่อสาร การเงิน การเงินของชาวราศีมิถุนในเดือนนี้ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี มีรายรับจากงานเสริม หรือการลงทุนที่ได้ผลตอบแทน ชี้ชัด มีโชคลาภจากการเสี่ยงดวงเล็กๆน้อยๆ หรือได้รับเงินจากงานพิเศษ วางแผนใช้จ่ายอย่างรอบคอบ เพราะอาจมีรายจ่ายที่เกี่ยวกับการเดินทาง ความรัก คนโสด มีโอกาสได้พบคนที่มีความคิดคล้ายกันจากการพบปะหรือกิจกรรมใหม่ๆ คนมีคู่ ความสัมพันธ์จะพัฒนาไปในทางที่ดีควรหาเวลาทำกิจกรรมร่วมกันมากขึ้น ชี้ชัด คนโสดควรเปิดใจให้โอกาสคนใหม่ๆที่เข้ามา คนมีคู่ควรใส่ใจความรู้สึกของกันและกัน เพื่อลดความเข้าใจผิด โชคลาภ เดือนนี้ดาวโชคลาภส่งผลดีคุณอาจได้รับของขวัญหรือโชคเล็กๆจากคนใกล้ตัว ชี้ชัด เสริมดวงโชคลาภด้วยการทำบุญเกี่ยวกับสัตว์เช่นบริจาคอาหารสัตว์หรือปล่อยปลา ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับวันสำคัญในชีวิตอาจนำโชคมาให้ สรุป เดือนกุมภาพันธ์ 2568 เป็นเดือนที่ดีสำหรับลัคนาราศีมิถุนทั้งการงาน และการเงินมีโอกาสก้าวหน้าความรักอยู่ในจังหวะที่ดีหากเสริมดวงตามคำแนะนำโอกาสเฮงยิ่งจะเพิ่มขึ้นค่ะ ถ้าชอบคำทำนายนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และติดตามแม่หมอดวงดีพาโชค เพื่อรับคำทำนายแม่นๆทุกเดือนค่ะสวัสดีค่ะ